มีชื่อว่าไหมมัว คนเล็กมีชื่อว่าไหมมี
เอาไม่มี พี่แต่งตัวเป็นไงบ้าง สวยไหม
พี่แต่งตัวแบบนี้ดูเหมาะกับพี่มากเลยสวยสุด
พี่อะนะฝันว่าอยากจะเป็นดาราแหละ พอพี่ได้เป็นดาราคนในหมู่บ้านก็จะอิจฉายังไงล่ะ
ๆจ้าขอให้ความฝันของพี่เป็นจริงนะ
จ้า
ลูก ๆ แต่งตัวกันเสร็จหรือยัง เดี๋ยวก็ไปงานสายหรอก
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
กำลังจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เมื่อการแสดงจบลง พลชายหนุ่มจากกรุงเทพที่หลงเสน่ห์ไหมมัวเข้า จึงเดินมาชวนคุย
สวัสดีครับ คือว่าผมชื่อพลนะ เมื่อกี้คุณเต้นได้สวยมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าขอสอบถามชื่อของคุณได้หรือเปล่า
อ๋อ สวัสดีค่ะ ฉันไหมมัวนะคะ
แหมมัว คุณสวยมากเลยละครับ คือว่าผมเป็นช่างภาพจาก Workpoint Studio นี่คือนามบัตรของผม คุณสนใจมาร่วมงานกับเราไหมครับ
ว้าว นี่คุณเป็นช่างภาพจาก Workpoint Studio ชื่อดังเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คือว่าผมมองเห็นความสามารถในตัวของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณได้มาร่วมงานกับเราแล้วก็คุณก็จะเป็นดาราดังอย่างที่คุณต้องการ สนใจไหมครับ
แต่ว่าพ่อกับแม่ฉันคงไม่ไปทำงานไกลบ้านนะสิ
แต่ว่านี่ก็คือโอกาสที่คุณจะหามาจากที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
งั้นฉันขอไปปรึกษาที่บ้านก่อนแล้วกัน
ไว้ผมจะรอคำตอบนะครับ ติดต่อมาได้ตามที่ที่อยู่ในนามบัตรเลยนะครับ
ค่ะ เอาไหมมี เรากลับบ้านไปหาพ่อกันเถอะ
หืมพี่ไปเจออะไรมาเหรอ ยิ้มหน้าบานเลยนะ
ก็มีคนชวนพี่ไปแคสเป็นดารานะสิ
จริงเหรอ หนูดีใจกับพี่ด้วยนะ
จ้า
ลูก
พ่อวันนี้ทำอะไรให้ลูกกินดี
ๆวันนี้พ่อว่าเดี๋ยวจะพาลูกไปทานข้าวนอกบ้านน่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ เดี๋ยวรอลูกกลับมาก่อน
พ่อแม่มีคนชวนหนูไปแคสเป็นดาราด้วยแหละ
จริงเหรอลูกแล้วเขาเป็นใครมาจากไหนเหรอ
เขาชื่อพลค่ะ เขาเป็นช่างภาพจาก Workpoint Studio เลยนะคะ
Workpoint Studio ยันเหรอ สตูดิโอชื่อดังแม่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ ลูกจะได้ทำตามความฝันของลูกสักที
แต่พ่อไม่อยากให้ลูกไป พ่อเป็นห่วง
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกค่ะ หนูดูแลตัวเองได้
ปล่อยลูกไปเถอะไหมมัวน่ะ มันโตแล้วนะ
งั้นก็ตามใจลูกเถอะ
ขอบคุณนะคะ พ่อแม่
ไหมมัวรีบมาพิมพ์แชทคุยกับพล เรื่องที่ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่แล้วทันที
พล
ว่าไงครับ
พ่อแม่ฉันอนุญาตแล้ว นายให้ฉันไปตอนไหน แต่งตัวยังไง บอกฉันได้เลยนะ
ผมดีใจกับไหมมัวด้วยนะ เราจะไปกันสัปดาห์หน้า ระหว่างนี้ดูแลผิวพรรณของตัวเองให้ดีๆล่ะ ส่วนเรื่องชุดไว้ผมจะคุยเรื่องนั้นกันอีกทีนึง
ระหว่างนี้ไหมมัวจึงดูแลรักษาทั้งผิวหน้าและผิวกายเป็นอย่างดี ไม่นานพลก็มารับเธอที่หน้าบ้านเพื่อที่จะเดินทางไปกรุงเทพ
หลังนี้หรือเปล่านะอืมขอโทษนะครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
เออ นี่คุณมาหาใครเหรอคะ
ผมมาหาไหมมัวนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมจะพาไหมมัวไปกรุงเทพ เออผมยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย ผมชื่อพลนะครับ
ไหมมัวไหมมัวเอ้ย ลูกแต่งตัวเสร็จหรือยังพลมารอที่หน้าบ้านแล้ว
จ้าแม่ใกล้เสร็จแล้ว
น้องไม่อยากให้พี่ไปเลย
ไม่มีอยู่ที่นี่พี่ก็ฝากดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงน้องจะดูแลพ่อกับแม่เอง
รีบไปเถอะคนมารอนานแล้ว
พี่ไปก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
บ๊ายบาย
ไหมมัวและพลเดินทางมาถึงกรุงเทพและเริ่มหางานทำ
พลฉันตื่นเต้นมากๆเลยฉันไม่รู้ว่าฉันจะปรับตัวไหวไหม
ไหมมัวไม่ต้องกังวลไปหรอกนะครับไหมมัวนะเก่งอยู่แล้ว
ขอบคุณที่เชื่อใจฉันนะคะว่าแต่เรื่องงานเราต้องทำยังไงเหรอคะ
ความจริงแล้วมันไม่ได้ยากหรอกนะครับถ้าเกิดไหมมัวได้ลองทำดูแล้วก็ไหมมัวก็จะทำได้เองตามธรรมชาตินั่นแหละครับสู้ๆนะครับ
ค่ะฉันจะพยายาม
เมื่อเวลาผ่านพ้นมาหลายปีไหมมัวก็ยังไม่โด่งดังเสียทีเป็นได้แค่ดาราปลายแถวไม่มีชื่อเสียงมากนัก
พี่ทำไมพี่ช้าจัง
อืม เอ่มคุณสนใจมาร่วมงานกับเราหรือเปล่าครับพอดีว่าผมเนี่ยมีเด็กใหม่เข้ามารับงานนะครับ
แล้วเด็กใหม่ของคุณล่ะ
เด็กใหม่ของผมยังไม่มานะครับผมเลยอยากให้คุณเนี่ยลองพิจารณาจากคำพูดของผมก่อนนะครับ
ฉันยังไม่เห็นหน้าตา ข้อเสนอนี้ฉันขอไม่รับน่ะ
อืมขอบคุณมากเลยนะครับ เฮ้ย
วันหนึ่งในขณะที่พลกำลังหางานให้ไหมมัวอยู่นั้นเขาก็ได้บังเอิญคุยกับเสี่ยต้นเศรษฐีผู้มีอำนาจในวงการบันเทิง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่รับงานของเราอีกแล้วให้ตายเถอะ
อ้าวพลทำอะไรล่ะ
คือว่าพอดีว่าวันนี้ผมมาหางานให้กับเด็กใหม่ของผมทำนะครับ
ไหนดูสิ ชื่อไหมมัวหน้าตาใช้ได้เลยนะ
ใช่แล้วล่ะครับคือว่าเธอมีความฝันอยากจะเป็นดาราดังแต่ว่าพักนี้ไม่ค่อยมีงานเข้ามาเลยนะครับ
เอางี้ผมมีงานให้เด็กใหม่ของคุณทำสนใจไหมล่ะ
สนใจสิครับ
แต่คุณต้องรับปากกับผมว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครโดยเฉพาะเด็กใหม่ของคุณอ่ะ
อืมถ้าเป็นงานผมก็โอเคเลยครับ
ผมก็พอเห็นผลงานของเธออยู่บ้างแต่เธอน่าจะเหมาะกับงานของผมแต่ผมคงต้องให้คุณพา
ส่วนตัวเหรอครับ เอ่อแล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
งั้นคุณพาเธอมาที่นี่นะ ผมผมสัญญาว่าถ้าเธอผ่านการแคสงานกับผม เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังและผมจะให้เงินคุณก้อนหนึ่งถ้าคุณทำสำเร็จ
ที่ที่คุณว่านี่คือโรงแรมเลอราม่าเหรอครับนั่นมันโรงแรมนี่ครับ
ใช่นะสิผมชอบเด็กใหม่ของคุณมาก ถ้าคุณหลอกให้เธอมาเป็นของผมได้แล้วก็ผมจะทำตามที่ผมพูดทุกอย่างไม่อยากได้อะไรเงินนะ
ข้อเสนอนี้ทำให้พลรู้สึกผิดกับไหมมัวมากแต่ด้วยภาระหนี้สินของพลนั้นมากขึ้นเรื่อยๆจากการเล่นพนันเขาจึงจำใจต้องรับมันเอาไว้
ไหมมัวผมได้งานมาด้วย
ว้าว จริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ ให้ทายซิว่าเป็นงานอะไร
ฉันอยากแสดงละครน่ะ
ละครน่ะไหมมัวก็จะได้แสดงอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก่อนอื่นไหมมัวต้องไป cast บทก่อน ถ้าเกิดว่าผ่านขึ้นมาแล้วก็ไหมมัวก็จะได้แสดงละครหลาย ๆ เรื่องอย่างที่ไหมมัวต้องการ สนใจไหมล่ะ
สนใจสิพล สนใจมากๆเลยแหละ
งั้นไหมมัวเตรียมตัวนะพลขอตัวก่อน ไว้พรุ่งนี้พลจะมารับ
ได้เลย
รุ่งขึ้น ณ โรงแรมเลอลามา พอเดินทางเข้ามาถึง ไหมมัวคิดว่าจะเป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายแบบ แต่จริงๆแล้วเป็นโรงแรมหรู เธอรู้สึกสงสัย แต่อีกใจก็อยากจะเป็นดาราที่โด่งดังอย่างที่พลบอก
ได้เลยค่ะ เออ มีใครอยู่ไหมคะ
เชิญครับ
เธอจึงเดินเข้าไปในห้อง สองศูนย์หนึ่ง ตามที่พลบอกเธอไว้
เออ นี่คุณเป็นใครเหรอคะ แล้วทีมงานคนอื่นๆล่ะ
ผมถูกใจใบหน้าของคุณมากเลย ผมอยากจะปั้นคุณให้เป็นดาวดัง ถ้าคุณยอมเล่นกับผมในคืนนี้
นี่คุณเห็นฉันเป็นคนยังไงคะ ฉันเองก็มีศักดิ์ศรีนะ
ไอ้ศักดิ์ศรีพวกนั้นอ่ะมันทำให้คุณโด่งดังไม่ได้หรอก คุณคิดดูสิ คุณอยู่ในวงการนี้มาแล้วกี่ปี คุณยังไม่ประสบผลสำเร็จเลย ถ้าคุณยอมรับข้อเสนอของผมนะ ผมสัญญา ผมจะดูแลเลี้ยงดูคุณเป็นอย่างดี ไอ้บทละครที่คุณอยากเล่นน่ะ ผมก็จะประเคนมาให้ ลองคิดดูดีๆนะไหมมัว
ไหมมัวฉุกคิดในคำพูดของเสี่ยต้นตั้งแต่เข้าวงการมา ไหมมัวไม่เคยได้แสดงละครแบบที่เธอต้องการ ชีวิตลำบากไปซะทุกอย่าง ความฝันที่เคยมีตอนนี้แค่เอื้อมมือออกไป เธอก็จะคว้ามันมาได้ ด้วยความอยากเด่นอยากดังของไหมมัว ไหมมัวจึงตัดสินใจรับข้อเสนอของเสี่ยต้น ผ่านไปเพียงชั่วข้ามคืน ชื่อเสียงของไหมมัวก็โด่งดังไปทั่วประเทศ แบรนด์สินค้าต่างๆ จ้างเธอมาเป็นนางแบบ บทละครตัวเอกมีเข้ามาไม่ขาดสาย จนเพื่อนร่วมวงการหลายๆคนต่างอิจฉา จนไหมมัวไม่สามารถออกมาแก้ตัวได้ เธอก็ถูกข่าวลือนั้นทำลาย จนไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ แม้แต่โทรศัพท์ก็ไม่กล้าจับ คิวงานที่ยาวถึงปีหน้าก็ถูกยกเลิก จนตอนนี้เธอแทบไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่จริง มันต้องไม่เป็นอย่างนี้สิ พล คุณช่วยฉันหาทางลบข่าวพวกนั้นหน่อยสิคะ
เฮ้ย มีทั้งภาพในคลิปซะขนาดนั้นจะทำอะไรได้ไหมมัว คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าอนาคตของคุณน่ะจบไปแล้ว ผมคิดว่านะ ระหว่างเนี้ยคุณเก็บข้าวเก็บของ แล้วกลับบ้านนอกคุณไปเถอะ โอ้ย
จากข่าวลือไหมมัวทำให้ครอบครัวของไหมมัวถูกคนในหมู่บ้านนินทาว่าร้าย จนพ่อตรอมใจป่วยหนักและเสียชีวิตในที่สุด
พ่อ พ่อเป็นอะไรพ่อ แม่มาดูพ่อเร็ว พ่อ แม่ดูนี่สิ พ่อ พ่อไม่หายใจแล้วแม่ เราจะอยู่กับใครล่ะลูก พ่อ
หลังจากที่เกิดเรื่องพลก็ตัดขาดกับเธอ ไหมมัวจึงตัดสินใจกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง